สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้นะครับทุกคน ผมก็ได้เดินทางเข้ามาอยู่ในป่าลึกนะครับผม แต่เป้าหมายของผมวันนี้นะครับ ผมจะมาดู ลำธารนะครับผมที่ มีสีเนี่ยเหมือนน้ำเซาเข้าตลอดปีนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ มาเหยียบเจ้าลำธารนั้นนะครับผม ซึ่งมันก็อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับผม แต่สีของมันเนี่ยเหมือนน้ำเซาเข้าเลยนะครับผมที่เขาลือกันนะครับผม แต่ว่า ในลำห้วยตรงนี้นะครับผมมันมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ผมก็ได้เจอกับพวกผลไม้ต่างๆนะครับผมนี่ก็เป็นผลไม้อย่างหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างอร่อยนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุกนะครับผม ผมจะให้ดูนะครับว่าน้ำที่ผมบอกเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผม
และนี่นะครับน้ำที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นสีน้ำซาวข้าวนะครับผม ซึ่งมันเหมือนจริงๆนะครับทุกคน น้ำนี่เหมือนน้ำซาวข้าวเลยนะครับผม แต่น้ำตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า สีของมันเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดปีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าแล้ง หน้าฝนก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน เห็นไหมครับว่าถ้าเราดูไกลๆเราจะเห็นว่าน้ำของมันเนี่ยเป็นสีชัดเจนเราเห็นเลยนะครับผม บางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นน้ำขุ่นหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำขุ่นนะครับทุกคน มันเป็นน้ำแบบสีซาวข้าวจริงๆนะครับทุกคน เห็นไหมครับว่ามันเป็นน้ำแบบสีซาวข้าวเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แต่ส่วนพวกสัตว์น้ำที่อยู่ในลำธารนี้นะครับผมยังไม่เห็นเลยนะครับว่าจะ มีปลาหรือว่ามีกุ้งปูนะครับผม ไม่แน่ใจว่าแหล่งน้ำแบบนี้นะครับมันจะทำให้มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ หินที่อยู่ในลำธารนี้นะครับผมหินของมันจะเป็นสีดำเลยนะครับผม ดำแบบเท่มากเลยนะทุกคนดูครับมันเท่แบบเท่มากเลย สีดำแบบกลมกลืนกับน้ำมากเลย แหล่งน้ำตรงนี้หรือว่าลำธารตรงนี้นะครับทุกคนในภาษา ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เรียกว่าไร่กวนทรายนะครับผมซึ่งมันก็แปลตรงตัวเลยคือเป็นน้ำซาวข้าวนะครับผม เหตุผลที่ว่ามันได้ชื่อนี้ก็ดูจากสีน้ำสิครับทุกคน น้ำมันเหมือนน้ำสีซาวข้าวเลยทุกคน ขนาดแบบลำห้วยหลายๆลำห้วยแบบ มันยังเป็นสีน้ำซาวข้าวเลยทุกคนมันเท่มากเลยนะครับ ดูครับดูมันสวยมาก และตรงนี้นะทุกคนผมก็ ได้เดินลงมาสักพักเลยนะผม แต่ว่าน้ำตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างยาวนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า ถ้ามันไปเทียบกับน้ำลำห้วยใหญ่ๆเนี่ย มันจะเจือจางหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็เดินมาหลายกิโลแล้วนะครับผม เห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยยังเป็นสีแบบโอ้เหมือนน้ำซาวข้าวเลยนะผม แต่ที่คุณนี่คือผมเหยียบมันด้วยนะครับผมมันก็เลยขุ่นไปนิดนึงนะครับผม แต่ สีของมันเป็นน้ำซาวข้าวเลยนะทุกคน มัน ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแหล่งน้ำเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุอะไรอยู่หรือเปล่านะครับผมทำให้น้ำเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นสีแบบน้ำเซาข้าวแบบนี้นะครับผม แต่เขาบอกว่ากินได้นะครับผม ผมก็ได้ยินพ่อผมว่าสามารถเอามา หุงข้าวได้นะผมแต่ว่าข้าวเนี่ยรสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับทุกคนแต่ผมก็ <laughs> ยังไม่เคยนะผม แต่ถ้าดูธรรมชาติในลำห้วยนี่มันสมบูรณ์มากเลยนะครับผม เขาบอกว่า แหล่งน้ำตรงนี้เนี่ยบางปีแบบว่าถ้าเกิดแล้งจัดๆเนี่ยน้ำก็แบบ เกือบจะแห้งเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นว่าแห้งนะครับผม นี่ก็เป็นก้อนหินนะครับผมมันลื่นมากเลยนะทุกคน ถ้าเราเหยียบพลาดนี่โอ้โหตกลงไปนี่มีโอกาสเลยนะครับผม ดูครับดูสีน้ำ เท่มาก ในป่าที่ผมมาวันนี้นะครับผมมันค่อนข้างอยู่ลึกพอสมควรนะครับผม อยู่ไกลเลยแหละ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยมาเที่ยวป่ากันนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสผมก็ อยากจะมาดูนะครับว่ามันจะเป็น เหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะครับผมสีของน้ำนะครับทุกคน นี่ก็เป็นพวกต้นไม้ต่างๆนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตรงนี้ทุกคน ในภูเขาตรงนี้นะทุกคนมันจะมีหลายลำห้วยเนาะแต่ว่าลำห้วยแต่ละลำเนี่ยมันก็จะมีน้ำที่แบบ สีเหมือนน้ำเซาข้าวเนี่ย ทุกลำห้วยเลยนะผมว่ามันแปลกมากเลยนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามัน เกิดขึ้นจากแร่ธาตุอะไรนะครับผม ซึ่งมันก็สวยงามนะครับน้ำครับน้ำ